หนิม คนึงพิมพ์อวดท้องโต 4 เดือนก่อนฉลองวิวาห์พรุ่งนี้วันที่ 21 กันยายน 2567 คุณแม่สวยมากหนิม คนึงพิมพ์อวดท้องโต 4 เดือนก่อนจูงมือเว้นวรุษฉลองวิวาห์พรุ่งวันที่ 21 กันยายน 2567 เรียกได้ว่าสวยออร่าจับแบบสุดๆสำหรับว่าที่คุณแม่พ่วงดีกรีว่าที่เจ้าสาวอย่างนักร้องนักแสดงสาวหนิม คนึงพิมพ์ที่พรุ่งนี้วันที่ 21 กันยายน 2567 สาวเจ้าก็ได้ควงแขนเว้นวรุษแฟนหนุ่มฉลองวิวาห์หวานกันแล้วและก่อนที่จะได้เห็นความหวานชื่นของทั้งคู่ในงานวิวาห์ทางด้านคุณแม่คนสวยก็ได้โพสต์คลิปโชว์ท้องโตอายุครรภ์4 เดือนลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า 4 เดือนแล้วค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม pregnancy เครื่องหมายสี่เหลี่ยม4 months pregnant และก่อนหน้านี้สาวหนิงก็เพิ่งจะอัปเดตพัฒนาการตั้งครรภ์ให้ได้ทราบว่า baby น้อยเข้าสัปดาห์ที่ 18 แล้วช่วงนี้ท้องแม่โตขึ้นทุก 3 วันเริ่มปวดหลังบ้างแล้วเวลาเดินเยอะๆแต่อารมณ์ยังดีเสมอต้นเสมอปลายไม่เคยแพ้ท้องเลยด้วยขอบคุณที่อ่อนโยนกับแม่นะลูกเครื่องหมายสี่เหลี่ยม pregnancy เครื่องหมายสี่เหลี่ยม photo of day ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งหัวใจให้คุณแม่และอวยพรให้แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกกันอย่างคับคั่งคนึงพิมพ์ธนพิชากรชื่อเล่นหนิงภาษาเหนือแปลว่านิ่งเกิดเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม พ.ศ. 2530 มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย มีพี่น้อง2 คนโดยหนิงเป็นลูกสาวคนโตและมีน้องชายอีก1 คน ศึกษาในระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนเวียงกาหลงและระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเวียงป่าเป้าวิทยาคมจากนั้นได้เข้าศึกษาต่อที่คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ และหลังเข้ามาทำงานในกรุงเทพหนิงได้ย้ายมาศึกษาและจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์สาขาการโฆษณาเชิงกลยุทธ์มหาวิทยาลัยกรุงเทพปัจจุบันศึกษาต่อในระดับปริญญาโทคณะนิเทศศาสตร์สาขาการสื่อสารเชิงกลยุทธ์ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพโดยได้รับทุน BU Creative จากทางมหาวิทยาลัยงานเพลงของหนิงจะเป็นแนวเพลงลูกทุ่งสมัยใหม่โดยมีจุดเด่นตรงที่มีการนำดนตรีและภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยภาคเหนือมาสอดแทรกเกือบจะทุกๆเพลงจนถึงปัจจุบันหนิงมีผลงานเพลงและการแสดงทางสถานีโทรทัศน์และโซเชียลมีเดียต่างๆอย่างต่อเนื่องความสามารถพิเศษที่ติดตัวหนิงมาตั้งแต่เด็กๆคือนาฏศิลป์โดยเฉพาะการฟ้อนรำตามแบบศิลปะทางภาคเหนือเช่นฟ้อนสาวไหมฟ้อนดาบฟ้อนแมวรำแม่ปิงและอื่นๆด้วยใจรักและได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวจึงทำให้การฟ้อนรำของหนิงเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนที่ได้พบเห็นและฝากลูกหลานมาเรียนฟ้อนรำตั้งแต่หนิงอายุ 11 ปี